อ่ะส่วนเรื่องหมาพิทบูที่ไปไล่กัดพระสงฆ์ขณะบิณฑบาตจีวรเป็นเศษๆอยู่ที่พื้นวันนี้เจ้าของหมาพิทบูเอาพวงมาลัยไปกราบขอขมาท่านแล้วนะคะ
หนูหมาไล่กัดพระ
บอกว่าโอ๊ยปกติหมาขี้เล่นพิทบูนะขี้เล่นเล่นกับเด็กในซอยประจำเลยเขาขี้เล่นเขาน่ารักแต่ที่เขาไปกัดพระสงสัยเป็นเพราะว่าเห็นสบงพระสีสันสวยงามค่ะ
จีวงจีวรบาตรกระจายเลย
ฟังอย่างนี้พระรูปอื่นเครียดเลยนะคะไปบิณฑบาตเดินจีวรปลิวพิทบูเห็นสีสันสวยงามแล้วมากัด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีซอยสิบเจ็ดที่ปทุมธานีค่ะเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเขาโพสต์คลิปนี้อ่ะลองดูสักหน่อยค่ะ
หนูหมาไล่กัดพระ จีวงจีวรบาตรกระจายเลย หนูหมาไล่กัดพระ จีวงจีวรบาตรกระจายเลย
นี่ค่ะจะเห็นว่ามีผู้ชายท่านนี้นะคะขี่จักรยานแล้วก็ถือไม้อยู่พยายามจะไล่เจ้าพิษบูตัวนี้ให้กลับไปบ้านก็พยายามจะเอาตัวเองมากันระหว่างพระท่านกับเจ้าหมาตัวนี้ส่วนพระท่านนี้ค่ะจีวรท่านลากพื้นแล้วค่ะแล้วก็มีเห็นเศษจีวรอยู่ที่พื้นตรงนั้นด้วยเห็นไหมคะไกลๆอีกมุมนึงนี่นี่ข้างข้างซ้ายนี่
หนูหมาไล่กัดพระ จีวงจีวรบาตรกระจายเลย
ฝาบาทอะค่ะ ทางเพจเขาบอกว่าพิษบูไล่กัดพระจีวรบินจะเลี้ยงก็ควรดูแลให้ดีอย่าให้ออกมาเพ่นพ่านเป็นอันตรายกับคนในหมู่บ้านและคนผ่านไปมาท่านผู้ชมคะล่าสุดเจ้าของพิษบูตัวนี้ไปกราบขอขมาพระทัศนะ
หนูหมาไล่กัดพระ จีวงจีวรบาตรกระจายเลย
พระที่ถูกกัดนะคะท่านเป็นพระลูกวัดเปรมประชานะคะนำเอาพานพวงมาลัยซองปัจจัยถวายค่ารักษาพยาบาลให้กับพระทัศนะเจ้าของ
เลยอะไรเงี้ย
พิษบูบอกว่ายินดีรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ว่าจะมาดูแลช้าหนูก็มาขอโทษขอขมา
แล้วก็ขอโทษด้วยที่มาแสดงความรับผิดชอบช้าเกินไปเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวานนี้ค่ะ
หนูก็มา ถวายเป็นค่ารักษาพยาบาลพระท่านค่ะ ท่านได้รับบาดเจ็บตรงไหนก็เดี๋ยวหนู มาดูแลรักษาท่านต่อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากคนให้มาดูแลค่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรมากนะโยมนะถลอกลมเฉยๆ
ใช่ก็หนูก็ขอโทษที่หนูได้แบบมาดูแลช้าค่ะหนูอาจจะมาดูแลช้าไม่ทันเวลาที่แบบ คนอื่นเขาบอกว่าแบบเหมือนทำไมไม่มาดูแลเลยอะไรเงี้ย หนูอาจจะมาดูแลช้าหนูก็มาขอโทษขอขมา
เจ้าของหมาพิทบูบอกว่าหมาของเธอชื่อเจ้าลีโอค่ะตอนนี้อายุสามขวบแล้วนิสัยไม่ดุร้ายแม้ว่าจะเป็นพิทบูบอกว่าหมาเนี่ยชอบเล่นกับเด็กๆในซอยตลอดเลยคือนิสัยเขาขี้เล่น วันเกิดเหตุคิดว่าน่าจะปิดประตูไม่สนิทค่ะทำให้เจ้าลีโอออกมาได้ส่วนสาเหตุที่เขาไปเห่าไปไล่กัดพระท่าน เจ้าของเดาว่าสงสัยเพราะว่าเห็นสบงท่านมั้งสบงท่านมันสีสันสดใสสวยงามประกอบกับว่าลีโอคงจะเครียดเพราะว่าเพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัดได้สองวันค่ะก็เลยไปกัดท่าน ถามว่าแล้วหลังจากนี้จะยังไงเนี่ยคนแถวนั้นเขาก็กลัว เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวจะพาลีโอกลับไปอยู่ต่างจังหวัดถาวรเลยส่วนทางพระทัศนะท่านก็บอกว่าท่านไม่ติดใจอะไรหลังจากที่เจ้าของมาขอโทษค่ะ
อาจจะล็อกประตูไม่แน่นนะ
อืม
ใช่ก็รอบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลให้ดีกว่านี้ค่ะ
คิดคาดว่าสาเหตุที่ที่เมื่อวานนี้น้องมาไล่น่าจะเกิดจากอะไรเพราะว่าปกติคือน้องใจดี
น่าจะเห็นเป็นแบบเหมือนเป็นสบงน่าจะเป็นแบบสีแบบสีสันเพราะว่านี่น้องเพิ่งกลับมาได้สองวันเอง
คือ คือตอนเด็กๆเหมือนขี้เล่นเราก็เลยแบบวางใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอโตมาก็คือตัวใหญ่แต่ไม่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ได้คิดว่าแบบคนอื่นเขาจะกลัวเพราะว่าน้องตัวใหญ่กว่าปกติอ้วนนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขากินยาเขามีโรคประจำตัวในซอยนี่มันมีหมาเยอะอยู่ค่ะแต่ก่อนพอเกิดเรื่องราวเขาก็ย้ายหมาออกไปหมดค่ะเพราะว่าอันอันนี้น้องก็ไปย้ายไปอยู่บ้านนอกมาเพราะว่าโควิดนะคะ
ครับ
อันนี้กลับมาก็เดี๋ยวถ้ามีปัญหาก็เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ไปอยู่ที่อื่นค่ะ
เดินแวะเข้าไปในซอยแล้วก็ เห็นหมา ไซบีเรียนนอนอยู่ก่อนแล้วก็ ยังไม่เห็นพิทบูที่แรกนะเพราะว่ารถมันบังไว้ไซบีเรียนเนี่ยมันมันเห่าก่อนหันแล้วก็ลุกขึ้นมาเห่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เลยวิ่งออกมาก็ตกใจอยู่วิ่งเข้ามาเราไม่เคยเจอ
แผลของของหลวงพี่คือเหมือนกับล้มเหรอคะ
ล้มใช่จ้ะ
ล้มหนีหนีถอยล้ม
ใช่ใช่จ้ะ
หลวงพี่เองอยากอยากจะให้เขารับผิดชอบหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ เราก็ ไม่ได้เป็นอะไรมากก็คงจะไม่ได้อะไรไปถึงขั้นนั้นหมาก็ยังไม่ได้ มากัดเราอะไรก็
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ท่านก็บอกว่าท่านให้อภัยนะคะแต่นี่แผลท่านค่ะ ส่วนทางนายกเทศบาลนครรังสิตร้อยตำรวจเอกตรีลุปทูปกระจ่างบอกว่าลงพื้นที่ไปแล้วไปคุยกับเจ้าของพิทบูแล้วนะคะเจ้าของก็ยินยอมรับผิดชอบแล้วทางนายกเล็กท่านก็ถามด้วยว่าจะให้หมามาอยู่ที่ศูนย์พักพิงที่รังสิตคลองสิบสองไหมล่ะจะได้ปลอดภัยกับคนแถวนั้นแต่เจ้าของเขาก็ยืนยันว่าเขาจะเอากลับไปดูแลที่ต่างจังหวัดก็เป็นอันจบไปค่ะ